ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเว็บไซต์ Raybanist.com นะครับผมจะมาทำรีวิวตัวแว่น rayban Aviator กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูกันตรงที่กล่องข้างนอกก่อนนะครับ คือทางเว็บไซต์ของเรานะครับผมจะมีกล่องให้ทางลูกค้าเลือก 2 แบบนะครับ คือกล่องแบบลายเคฟลานะครับผมเพื่อนนี้ครับ แล้วก็กล่องแบบคลาสสิกนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ครับ มา เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมขอโชว์ตัวกล่อง ลายเคฟลาก่อนแล้วกันครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น แพ็กเกจภายนอกนะครับ ของตัวกล่องครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ นี่ครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับ กล่องใส่แว่นนะครับ อันนี้ครับจะเป็น ลาย เคฟลานะครับ เป็นกล่องใส่แว่นตาครับ เป็นแบบนี้ครับ เปิดให้ดูข้างในครับ นี่ครับด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วตรงกระดุมตรงนี้ครับ กระดุมตรงนี้ครับ ก็จะมี เขียนว่า rayban นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับผมเล่มเล็ก นี่ครับ แล้วต่อไปก็เป็น คู่มือแบบเล่มใหญ่นะครับอยู่นี่ครับ แล้วก็จะมีผ้านะครับผมสำหรับทำความสะอาดแว่นตานะครับ ซึ่งปั๊มโลโก้ Ray-Ban นะครับผมชัดเจนครับตรงนี้ มานี่ครับ อันนี้คือกล่องแบบลาย เคฟลานะครับ และต่อไปนะครับผมเราจะมาดู กล่องแบบคลาสสิกกันนะครับอันนี้ครับจะเป็นกล่องแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดกล่องแป๊บนึงครับ แบบนี้นะครับเปิดมาก็จะเจอกล่องครับผมเป็นสีเบจนะครับ นี่ครับตรงกระดุมก็จะเป็นเขียนว่า rayban นะครับผมตรงนี้ นี่ครับ ส่วน อุปกรณ์ด้านในนะครับผมอันนี้ ก็จะเป็นสมุดคู่มือนะครับผม นี่ครับเป็นสมุดคู่มือ เล่มเล็กๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมี อันนี้ครับ เป็นผ้านะผมทำความสะอาดเช่นเดียวกันครับ นี่ครับก็จะมี เขียนว่า Ray-Ban นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น รอบๆนะครับผมของตัวกล่องใส่แว่นตานะครับ นี่ครับ ครับและหลังจาก การที่เราได้ดูอุปกรณ์ของตัว แว่น Rayban Aviator กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการดูตรงตัวแว่นกันนะครับ นะครับที่เห็นอยู่นะครับตรงทางด้านซ้ายบนของตัวเลนส์นะครับจะมีสกรีนคำว่า rayban นะครับผมชัดเจนนะครับตรงทางด้านซ้ายบนของตัวเลนส์ครับ ส่วน อีกฝั่งหนึ่งของเลนส์นะครับคือทางด้านขวามือครับ ตรงนี้ครับประมาณช่วงกลางๆของเลนส์นะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บนึงนะครับ มานี่ครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณช่วง กลางเลนส์นะครับผมทางด้านขวานะครับก็จะมี นะครับเป็นอักษรนะครับ RB ชัดเจนนะครับแสดงไว้ตรง ที่ตัวเลนส์นะครับทางด้านขวา และจุดต่อไปนะครับที่เราจะดูกันก็คือตรง ขาแว่นนะครับ ตรงฝั่งขาแว่นทางด้านในนะครับ ตรงนี้ครับ ซูมไป นี่ครับก็จะมีเขียนว่า rayban นะครับแล้วก็ Made in Italy นะครับตรงนี้ครับ นี่คือขาแว่นทางด้านในนะครับ ส่วน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ครับ เป็นทาง ขาแว่นด้านในเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ จะเป็นสกรีนนะครับผมบอกรุ่นนะครับแล้วก็ขนาดของตัวแว่นนะครับ นี่ครับจะอยู่ตรง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับของขาแว่น และจุดต่อไปนะครับที่เราจะไปดูกันนะครับก็คือตัว ตรงนี้ครับ ตรงแป้นรองจมูกนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับขออนุญาตแป๊บนึงครับ นี่ครับตรงแป้นรองจมูกนะครับผมก็จะมี ปั๊มนะครับผมตาสัญลักษณ์ RB นะครับ อยู่ตรงแป้นรองจมูกทั้งฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นทางด้าน ฝั่งขวานะครับนี่ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้เช่นเดียวกัน ส่วนจุดสุดท้ายนะครับผมที่เราจะไปดูกันก็คือ ตรงนะครับเฟรมนะครับผมตรงกรอบแว่นครับผมกรอบแว่นด้านบนนะครับ นะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บนึงครับ นะครับก็จะมีเขียนไว้นะครับว่า rayban นะครับผม แล้วก็จะบอกไซส์ไว้นะครับตรงประมาณช่วงนี้ครับ ตรงกรอบแว่นด้านบนนะครับ อาจจะมี เขียนว่า rayban แล้วก็บอกไซส์ของแว่นไว้นะครับ ครับและสิ่งสุดท้ายนะครับที่เราจะมาทำการทดสอบกันในวันนี้นะครับ ก็คือการทดสอบ การกัน UV ของเลนส์นะครับ ด้วยเจ้าเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้นะครับก็คือเครื่องทดสอบ UV นะครับ ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวเลขตัวนี้ครับ แสดงไว้นะครับ อันนี้เป็น 00 อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาตัวเจ้าแว่น Aviator นะครับ มาทดสอบกันครับ นะครับ พอผมวางเลนส์ไว้นะครับ ตรงที่จุดทดสอบนะครับ ก็จะขึ้นเลขนะครับเป็น 400 นะครับ อันนี้คือเลนส์ทางด้านซ้ายนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นตรง เลนส์ทางด้านขวานะครับ ก็จะกัน UV 400 เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นสามารถมั่นใจได้เลยครับว่าแว่นตัวนี้ สามารถกันแสงแดด แล้วก็ปกป้องตาของคุณได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ได้ทำการ รับชมรีวิวของทาง Raybanist.com นะครับ ขอบคุณมากครับ